ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ Kru Amy นะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องที่ 3 แล้วนะคะ Topic 3 เกี่ยวกับ Adverb of frequency ค่ะ Adverb นะคะ คือคำกริยาวิเศษ ส่วน frequency นะคะ คือเกี่ยวกับความถี่ค่ะ เป็นคำกริยาวิเศษบอกความถี่ เราอาจจะงงๆนิดนึงนะคะ เรามาลองดูในเวอร์ชันภาษาไทยกันก่อนค่ะ อันดับแรกนะคะ ครูอยากให้นักเรียนลองเรียงลำดับคำที่เอาไว้บอกความถี่ในภาษาไทย เราจะเริ่มจากบ่อยที่สุด ลงไปบ่อยน้อยที่สุดค่ะ นักเรียนคิดว่าคำไหนที่จะแปลว่ามันบ่อยที่สุดคะ ระหว่างไม่เคย บ่อยๆ บางครั้ง เสมอ เป็นประจำ คำแรกที่บ่อยที่สุดคือคำว่า เสมอค่ะ อะไรที่ไม่เป็นความสม่ำเสมอ เสมอเลย มักจะเสมอเลยเนี่ย จะบ่อยที่สุด รองลงมาเป็นคำว่า เป็นประจำ อาจจะไม่บ่อยเท่าเสมอ แต่ก็ยังพอโอเคอะ ก็ยังบ่อยอะนะ ต่อไปคำที่3ค่ะ คือคำว่าบ่อยๆ เป็นความบ่อยอันดับ3ต่อไปค่ะ คำที่4คือบางครั้ง เพราะฉะนั้นเราทำอะไรเป็นบางครั้งก็จะไม่บ่อยเท่าไหร่ และสุดท้ายก็คือไม่เคยเลย นี่คือ0เลยค่ะ อันดับ5 เพราะฉะนั้นเรียงจากเสมอ เป็นประจำ บ่อยๆ บางครั้ง แล้วก็ไม่เคย เรามาดูเวอร์ชันภาษาอังกฤษกันค่ะ Adverb of frequency หรือความถี่ในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ คำแรกเทียบกับคำว่าเสมอเมื่อกี้ก็คือคำว่า always ออกเสียงตามค่ะ always always มีเสียง s อยู่ด้านหลังตลอดเลยนะ always เติม s นะคะ เป็น always แปลว่าเสมอค่ะ ต่อไปคำที่สองรองลงมา usually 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 คำนี้เทียบกับภาษาไทยก็คือ เป็นประจำ เป็นประจำ แต่ไม่ 100% เท่ากับ always นะคะ ถ้า always 100% คำว่า usually ก็ประมาณ 80% ค่ะ ต่อไปอันดับ 3 คือคำว่า often often ไม่ออกเสียง often นะคะ often often จะแปลว่า บ่อยๆ สักประมาณ 60% ของการกระทำหรือกิจกรรมต่างๆ บ่อยๆ นะคะ often 60% ค่ะ ต่อไปอันดับ 4 คือคำว่า sometimes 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 เติม s เสมอนะคะ sometimes มีเสียง s ด้วยค่ะ คำว่า sometimes ถ้าเทียบกับภาษาไทย จะแปลว่า บางครั้ง ในบางครั้ง บางครั้ง เพราะฉะนั้นไม่บ่อยเท่ากับ 4 3 คำแรกเลยเนาะ อันนี้เป็นอันดับ 4 นะคะ ถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะประมาณ 30% เท่านั้นเองในการทำกิจกรรม ส่วนคำสุดท้าย อ่านออกเสียงว่า never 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 คำว่า never ถ้าเทียบกับภาษาไทยคือคำว่า ไม่เคยเลย ไม่เคยเลย เพราะฉะนั้นไม่เคยเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์คะ ศูนย์เลยค่ะ ศูนย์ไม่เคยปรากฏ เราจะมาเรียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างคำที่มากที่สุดคือ always usually often sometimes never ความถี่ในการทำกิจกรรมเนี่ย เราก็จะเรียงให้จำตามนั้นไปเลยนะคะ จากมากที่สุดลงไปบ่อยน้อยที่สุดค่ะ เราลองมาดูเปอร์เซ็นต์กันชัดๆ สมมุติว่าคำแรกนะคะ always บ่อยที่สุดก็จะเป็นแผนภูมิแท่งยาวไปเลยนะคะ เต็มที่เลย always เสมอเลย ต่อไปคำที่สอง usually usually ก็จะความบ่อยก็จะรองลงมาค่ะ ในภาษาไทยคือคำว่าเป็นประจำ ต่อไปอันดับ 3 ค่ะ often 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 แปลว่า บ่อยๆ บ่อยๆ นักเรียนก็จะสังเกตว่ามันก็จะความถี่ก็จะลดน้อยลง ต่อไปอันดับ 4 sometimes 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 แปลว่า บางครั้ง บางครั้ง เพราะฉะนั้นความถี่ก็จะน้อยลงไปอีก คำสุดท้ายค่ะ never never คำว่า never ก็คือไม่เคย เพราะฉะนั้นจะมีแท่งสีฟ้าปรากฏไหม ไม่มีค่ะ เพราะว่าไม่เคยเลย ไม่ปรากฏใดๆขึ้นมา 0% อยากจะเน้นย้ำให้เรียนออกเสียงให้ถูกต้องสักนิดหนึ่งนะคะ มีสองคำเท่านั้นที่มีเสียงตัว s อยู่ด้านหลัง ก็คือคำแรกเลย always always แล้วก็คำที่สี่ค่ะ sometimes sometimes เฉพาะสองคำนี้นะคะที่มีตัว s อยู่ด้านหลังเสมอ เสมอแสดงว่า 100%ไม่มีวันไหนที่มันจะไม่มีเสียง s นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันต่อเลยค่ะ